เดี๋ยวใส่แอปให้
วันนี้หนูไม่ได้เขียนคิ้วอ้าย ครั้งที่แล้วรีวิวอะไรนะ เครื่องดูดฝุ่น
ใช่
ครั้งนี้ก็ลำโพง
เอาละครับวันนี้จะมารีวิวลำโพงบลูทูธ ยี่ห้อ JBL รุ่น Xtreme 2 นะครับ
เอ้ามันไม่ได้มีที่ถือเนี่ย
โอ้ดูข้างใน ดูนี่ครับอันนี้คือคนเปิดของเราแอนนา
อ่ะ
เตรียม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 โอ้โหดูเครื่องใหญ่มากเลย
เดี๋ยวน้ำมานะครับเตรียมสาด
ใหญ่แบบ ดูเลย
ฟังก์ชันของมันตัวนี้ก็คือแบบกันน้ำได้นะ
กันน้ำอะ
แล้วขนาดที่แบบใหญ่มาก
รีวิว
อ่ะ
อันนี้คืออะไร
ขยัน
ของในกล่องมีอะไรให้บ้าง
มีอะไรบ้าง
ไม่รู้
เปิดมาดูนะครับอ๋อชาร์จ
นี่เปิดดูดิ โอ้นี่สายชาร์จแบบ นี่เป็นรูอย่างนี้
ไม่รู้
หม้อแปลงมาให้
เดี๋ยวมันจะชาร์จอะไรเยอะ
นี่ปลั๊กเสียบโอ้โห อันนี้คือแบบ
เฮ้ยเราก่อนซื้อของต้อง
เล่นกันเป็นการเป็นงานแล้วเนี่ยดูดิสายไฟแบบ
นี่
อะไรเนี่ยสายไฟเต็มไปหมดเลย
อ๋อมันให้เสียบ โทรศัพท์ได้สองเครื่อง
ใช่โอ้โหแล้วแบบดูดิ
อ๋ออันนี้สายสะพาย
เก็บโทรศัพท์
มีประกันไหม
มันไม่ได้บลูทูธหรอ
มีดีมีประกัน
บลูทูธ ชื่อบลูทูธมาแล้ว
โหดูขนาด
Xtreme เหรอ
Xtreme 2 ครับโอ้โหดูขนาดสวยงามหรูหรามาก
ปลั๊กอะไรไม่รู้เนี่ย มีตั้ง 4-5 อัน
มันเปิดไงบลูทูธอะ
ยังไม่เปิดเดี๋ยวจะเปิดแล้วนะมีกดตรงนี้ปุ๊บ
ทำไมมันอ๋อ
โอ้โหดูเสียงนุ่มนวล อันนี้ก็จะเป็นที่ชาร์จ
มันแค่หัวต่างกันแค่นั้นเองเหรอ
อันไหนคือบลูทูธ
น่าจะชื่อรุ่น Xtreme 2 อะลองค้นหาดู
ไม่
ไม่กดค้นหาใหม่ดิ นั่นมัน Wi-Fi ไหมล่ะ
เออว่ะ ไปกันใหญ่แล้ว
อันนี้อะไร อะไรอีกเนี่ยมาแล้ว
อ่ะเปิด
เฮ้ย
เหรอ
แอนนา
มาแล้วเหรอ
ก่อนซื้อเราไม่ได้สนใจอันนี้คนอื่นมาเลยเหรอ
ไหนอะ
นี่เดี๋ยวมันจะขึ้นตรงใหม่ตรงนี้
ไม่ราคา
เหรอถ้าใครแนะนำให้ซื้ออ่ะ
นี่ไง JBL Xtreme 2
ไม่
เขาซื้อเอง
เหรอ
พอเชื่อมปุ๊บ
อยู่ดีๆก็คึกคักซื้อเอง
อ๋อ
มันมีแบบที่ตั้งหัวนอนที่เป็นครึ่งวงกลมอ่ะ 2,000 แต่หนูว่ามันเล็กปลั๊กอะไร
ตึ๊ดๆอ่ะขอสักเพลงดิตึ๊บตึ๊บ
นี่คือปลั๊กอะไร
ไม่เอา เพลงโบราณเลยอะ
เพลงโบราณ อันนี้คืออะไร
ปวดดัง
โอ้ดังไม่เป็นไร
ใส่สายก่อนเลย
แอนนายึดกระทรวงนี้
ใส่สายก่อนแล้วก็เดิน
เก่ามากแล้วเพลงเนี้ยโอ้เพลงเก่ามากเอาตอนปัจจุบันได้ไหมโอ้
นี่รูชาร์จ
มันก็ made in China อยู่ดีเลย อ๋อแล้วมันก็ไปชาร์จอันนี้มันต้อง
Don't you think we're done? Don't you think we're done?
Don't you think we're done?